สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย ยายสมมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูยำข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือเครื่องหั่นไว้แล้ว มีบักพริก มีหอมแดง มีเอ่อบักถั่วแล้วก็ผักชีลาว อันนี้ก็คือข้าวปุ้นเนาะ อันนี้ก็คือข้าวปุ้นแล้วก็อ่าบักนาว ถ้าเทื่อมักส้มเนาะ อันนี้ก็น้ำปลาร้า อันนี้น้ำบักขามเปียกนะจ๊ะ อันนี้ผงนัว เออ สูตรยายสมเฮ็ดกินเอง แล้วก็มี มีไข่ให้เด้พี่น้อง ยายสมเอาไข่ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็สิเอาปลาทูเด้ ยายสมเอาไข่เนาะ ยายสมเอา เอาไข่ เอา เอาเท่าที่มี เอาง่ายๆ เอาแบบง่ายๆนะทุกคน เออ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นถ้วยน้อยหนึ่ง เอ้า ลืมลืมลืม ลืมทำน้ำยำก่อน ยำข้าวปุ้นเนาะ บัดใด โอ้ย ข้อยก็ลืม เอาใหม่เด้อพี่น้อง <laughs> น้ำปลาร้านัวนัว ใส่น้ำปลาร้าก่อน ใส่นอทัพพีข่อย เดี๋ยวเราขอไปเอาทัพพีก่อน เอาทัพพีก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาทัพพีก่อน อ้าว ได้ทัพพีมาแล้วพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็จะเป็นพริกป่นเด้ คันบ่เผ็ดกะพริกเม็ดเฮาหั่น ก็เตรียมแต่พอดีเนาะ ว่าขนมจีนมันส่ำใด จะใส่หลายไปมันก็สิเค็ม สามทัพพี สูตรยายสมเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ ใส่ลงไป จักหน่อย อืม เอาอีกก็ได้อะ จักหน่อยอะ ตามไปด้วยพริกป่น มักเผ็ดก็ใส่หลายๆเด้อ อืม ยายสมมักเผ็ด นี่คือสิเผ็ดคักแท้เนาะบัดนี้ แล้วก็ตามด้วยผงนัว อืม ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย <laughs> ตามด้วยมะนาวนะจ๊ะทุกคน ตามด้วยมะนาว โอ้ยแม่ โอ้ย โอ้ย บีบลุย บีบลุย ตามด้วยมะนาวจ้ะ ใส่ลงไปเลย บ่เปรี้ยวดอกเนาะ ตามด้วยมะนาว เออ ลักโคเล่โคเล่พี่น้อง นี่คือน้ำยำเด้อ เอาพริกป่นใส่ แล้วก็โคเลโคเลมา ชิมก่อน แล้วเราก็เอาขนมจีนลงเลยจ้ะ โคเลโคเลเลยจ้ะ ขนมจีนลงโคเล อืม นี่จ้ะยำข้าวปุ้นแล้วก็เราก็เอาเครื่องที่เราหั่นไว้นี่ใส่เด้อ เป็นบักพริก เป็นหอมแดงซอย เป็นถั่วฝักยาว เป็นถั่วฝักยาว แล้วก็เป็นผักชีลาว ใส่ผักหลายๆเอา ใส่ผักเยอะๆ ทัพพีมันค้นบ่คักพี่น้องเอา เอาถุงดีกว่า อืม เอาถุงซาว เนี่ยพี่น้อง อือหือ กินเป็นกำมังเลยจ้ะ แล้วเราก็เอาไข่ใส่ เนี่ยหลายแต่ผักแบบนี้เนาะแล้วเราก็เอาเอาไข่ใส่เด้อ เอาไข่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ ตึ๊บ อือหือ บางคนเพิ่นก็สิเอาหมูยอ บางคนเพิ่นก็เอาปลาทูทอด บิเนื้อมันใส่ อันนี้ยายส้มเฮ็ดง่ายๆ มีไข่ไข่หลาย ไข่แลกเอา เอาอันมีมีบัตรรัฐบาลเขาแจกไข่ฟรีคนละสิบกว่าหน่วยนี่แหละสิบสามหน่วย เดี๋ยวยายส้มไปเอาช้อนส้อมมาชิมก่อนเด้อชิมก่อนจ้าว่าจะเป็นยังไง อืมแซ่บแล้ว แซ่บแล้วจ้ะ อืมยำข้าวปุ้นเดี๋ยวไปกินกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ ยำข้าวปุ้น <laughs> ยำข้าวปุ้นจ้าทำเสร็จแล้วก็มา ชิมดูซิว่าเป็นยังไง <laughs> สิสิกินเบิดบ่สิกินเหลือบ่นี่พี่น้อง <laughs> อืม แซ่บเวอร์ ได้อยู่นะทุกคน ต้มไข่ห้าหน่วย ต้มไข่ห้าหน่วยใส่ใส่นี่ บ่ได้เอาปลาทูใส่ ส่วนผสม ก็มี น้ำปลาร้า ขวด สิริพร บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อยายสมมักกินยี่ห้อนี้มันแซ่บ อืม <coughs> แล้วก็มีหอมแดงซอย บักถั่วฝักยาว ผักชีลาว แล้วก็มะนาว ใส่ผสม ผสมลงไป ผสมเครื่องปรุง อันผู้ใดอยากรสชาติแบบใดก็ ปรุงเลยจ้ะ มีน้ำมะขามเปียกนำ มีพริกป่น เนาะ อืม ผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิเอาเนื้อปลาทู ทอดแล้วมาฉีกใส่ แต่ว่ายายสมบ่เอา ยายส้มเอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในตู้เย็นเนาะ มีไข่ ต้มไข่จ้ะห้าหน่วย แต่บ่ได้ใส่เบิดดอก ใส่สี่หน่วย <laughs> เหลือหน่วยเดียว อื้อหือ พี่น้องเอ้ยแซ่บอย่าบอกไผเลยนี่เนาะ แซ่บอีหลีอะ ฝีมือเจ้าของ แซ่บมาก น้ำบักขามเปียกเราต้มไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่งใส่ อั่น ใส่ยำใส่หยังนี่ล่ะพี่น้อง มีมียาแก้ไอด้วย ยาแก้ไอตราเสือ เพิ่งเอาออกจากช่องฟรีซ เป็นวุ้นเนี่ย ยาแก้ไอข้อย บ่อยากเซาดีหลาย กินยาแก้ไอนี่ล่ะตราเสือนี่ล่ะ เนาะ อื้อหือ พี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเนาะ คลิปยาวสตรีมหยาด การใส่วิดีโอยังไงทำลงให้ให้ดูแล้วเด้อพี่น้อง ลงลงให้เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วก็แชร์ไปให้หมู่ให้พวกคนที่เขากำลังเฮ็ดช่อง เก็บหลักกิโล อยากได้หลักกิโลเร็ว เอาไปเฮ็ด หาวิดีโอมาใส่ วิดีโอกินก็ได้นี่กินจั่งซี้จักหนึ่งนาที กินจั่งซี้จักหนึ่งนาทีเนี่ยเอาไปลง คลิปหมอลำแฮ่งปัง คลิปหมอลำเราไม่เราไม่ต้องหอบสาดหอบเสื่อไปนำเบิ่งไปไกลๆดอก อั่น เบิ่งนำบ้านเรานั่นก็ได้ถ่ายเอาจักหนึ่งนาทีสองนาทีหนึ่งนาทีนั่นล่ะ คลิปยาวก็ถ่ายเอา คลิปสั้นก็ถ่ายเอา คลิปยาวก็ไว้ท่าลงคลิปยาว ส่วนคลิปสั้นก็ไว้ท่าเฮ็ดสตรีมนี่ล่ะ สตรีมยาร์ด เว้าเรื่องหมอลำคันมันไกลหลายเราก็บ่ต้องไป บางทีบางคณะเขาก็บ่ให้ไลฟ์สดก็มี เราก็ไปเสียเที่ยวเสียเวลา เราทำอันนี้ดีกว่าทำวิดีโอเอา เนาะ ถ้ามีหมอลำอยู่ใกล้ใกล้บ้านเจ้าของก็จั่งไป บ่ไกลประมาณเจ็ดแปดโลเก้าโลสิบโลนี่ก็ไปโลด ไปเอาคลิปมาลงสตรีมยาร์ด เพื่อเก็บหลักกิโลนะสำหรับคนที่ทำช่องใหม่ๆอยากได้หลักกิโล แล้วก็คนที่เฮ็ดโดนแล้ว หลักกิโลได้สองพันกว่าแล้วมันบ่ขึ้นบ่ไปบ่มาก็เฮ็ดก็ได้เดะ เฮ็ดก็ได้ อือ ไอ้สมสิลงไลฟ์แล้วเด้อพี่น้อง โอ้บ่แม่น จบวิดีโอ <laughs> วิดีโอกิน ยำข้าวปุ้นจ้า อืม เอาสูตรให้เบิ่งใกล้ๆยำข้าวปุ้นแซ่บคัก โอ้ยอย่า